วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำยังไงดีครับ ให้เราสามารถเอาความเครียดออกไปจากหัวได้อย่างมีประสิทธิภาพกันมากขึ้นในทุกๆวันครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast นะครับ Podcast ที่จะช่วยให้คุณรื้อค้นและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับเธมส์เหมือนเดิมนะผู้เขียนหนังสือรื้อสร้างต่างโต Reinvent สามสิบสี่ วิธีรื้อค้นและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่เพื่อพร้อมรับมือการทำงานในโลกอนาคตนั่นเองเนาะก็วันนี้นะครับเรื่องที่เธมอยากจะเอามาชวนเล่าสู่กันฟังแล้วกันก็จะเป็นวิธีการ คลายเครียด อย่างหนึ่งนะครับในชีวิตเทมเชื่อว่าในช่วงที่ผ่านๆมาเนาะเรามีความเครียดเข้ามาในชีวิตกันเยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าจะด้วยจากสถานการณ์ใช่ไหมฮะเรื่องการ โควิดอะไรต่างๆที่มันไม่ค่อยปกติเนาะเพราะฉะนั้น ทุกคนรับความเครียดมากขึ้นแน่ๆไหนจะการหารายได้เนาะหรือว่าการดูแลสุขภาพตัวเองเรื่องของคนที่เรารักอีกใช่ไหมครับก็ต้องเป็นห่วงอะไรกันไปอีกเนาะวันนี้ทุกคนจะมีหนึ่งในวิธีอันหนึ่งแล้วกันที่เอามาช่วยในการที่จะทำให้เราเอาความเครียดเนี่ยออกไปจากสมองได้นะครับเป็นวิธีที่ เทมได้มีโอกาสทดลองใช้ด้วยเหมือนกันนะครับเราเรียกวิธีการนี้ว่า brain dump ทุกคนนะคือคำว่า brain dump เนี่ยมันคือการพูดง่ายๆว่า dump เหมือน dump เททิ้งไปนะครับ dump เทขยะเทอะไรออกไปเนาะ คือในสมองของเราเนี่ยเทมเชื่อว่าในแต่ละวันนะครับเราก็ต้องรับนะแต่ละเรื่องความหนักต่างๆเนี่ยมันก็จะติดค้างอยู่ในหัวใช่ไหมหัวตื้อไปหมดเลยเครียดต่างๆใช่ไหมครับ หนึ่งในสิ่งที่เราสามารถทำได้ในการ เคลียร์สมองให้กับตัวเองเนี่ยมันคือการเอาสิ่งที่มันอยู่ในสมองเนี่ยออกไปทุกคน แล้วมันทำยังไงนะครับการที่เราจะเอาสิ่งที่อยู่ในสมองออกไปเนี่ยคำตอบง่ายๆครับทุกคนเราสามารถทำได้ผ่านการ เขียนมันออกไปนั่นเองนะ อย่างปกตินะครับที่มาจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองไปหาสมุดเปล่าๆมาสักเล่มหนึ่งอย่างเทมก็ยกตัวอย่างเล่มนี้แล้วกันนะครับก็ไปเอาสมุดเปล่าๆมานี่แหละแล้วก็มานั่ง อยู่กับตัวเองนะครับในทุกๆเย็นเนาะว่าเอ้ย วันนี้ ฉันได้ทำอะไรมาบ้างเจอเรื่องอะไรมาบ้างแล้วฉันมีความรู้สึกยังไงนะก็คือคิดอะไรออกก็เขียนมันลงไปเลยนะครับเวลามีเรื่องอะไรที่เครียดใช่ไหมครับมีเรื่องอะไรที่รู้สึกดีใจรู้สึกเสียใจในวันนั้นเราเจออะไรทำอะไรมาบ้างเนี่ยเขียนมันให้หมดนะครับมันไม่ได้มีแพทเทิร์นตายตัวนะทุกคนเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราสามารถทำได้คือเราคิดอะไรเราก็เอาสิ่งที่เราคิดเนี่ยครับลงไปอยู่ในกระดาษให้หมดการที่เราได้เอาสิ่งที่มันอยู่ในสมองเราเนี่ยนะฮะลงไปอยู่ในกระดาษได้เนี่ยมันจะเป็นการช่วยทำให้เราได้เอาสิ่งที่มันค้างอยู่เนี่ยออกไปจากสมองได้เป็นอย่างดีเลย ซึ่งการที่เราทำเรื่องแบบนี้ในทุกๆวันนะครับ มันก็จะเป็นส่วนช่วยให้เราสามารถที่จะ reset สมองของตัวเองในแต่ละวันได้ เพื่อที่ในวันถัดไปใช่ไหมครับ เราจะตื่นมาพร้อมกับความ fresh ในสมองเนาะ แล้วก็ไม่มีความเครียดที่ตกค้างมากขนาดนั้น เพราะว่าเราได้มีการทบทวนตัวเอง ได้มีการปล่อยสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มันรกอยู่ในสมองเนี่ยออกไปหมดแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งยกตัวอย่างการเขียนให้ดูแล้วกันเนาะ อ่ายกตัวอย่างเช่น อันนี้แล้วกันนะครับ นี่เห็นไหม อ่า เทมก็เขียนแค่นี้เลยครับทุกคน เนาะ คือแต่ละวันยกตัวอย่างเช่น ยี่สิบห้า February ที่ผ่านมาใช่ไหม อันนี้น่าจะเห็นเนาะนะครับ เราก็จะบอกแค่ว่า เออ เราไปทำอะไรมาบ้าง เป็น bullet bullet ไป ใช่ไหมครับ แล้วก็วันนั้นเนี่ยเรา อ่า รู้สึกยังไงในแต่ละกิจกรรมบ้าง แล้วโดยรวมทั้งวันนะครับ นี่เราก็จะให้ตรงนี้ไว้ทุกคน เห็นไหมมันก็จะมีดาวอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเต็มห้าดาวเงี้ย เราให้กี่คะแนนกันนะ อย่างวันนี้เราให้เต็มห้าดาวเลย ก็หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า เอ้ย มันเป็นวันที่เรามีความรู้สึก happy กับชีวิตของเรามากพอสมควร นะครับ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึก happy แบบนั้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะกลับมาดูได้ด้วยซ้ำว่าอะไรคือสิ่งที่เราทำในวันนั้น แล้วทำให้เรารู้สึกแบบนั้นนะครับทุกคน คือหลายครั้งเนี่ย เราไม่สามารถจับตัวเองได้หรอกว่าทำไมวันนั้นเราถึงรู้สึกแย่รู้สึกดีอย่างไรในแต่ละวันในภาพรวมนะครับ แต่ว่าการที่เราเอาความรู้สึกนั้นน่ะมาเขียนลงไปในกระดาษนี่แหละครับ จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าคุณทำอะไรมาบ้างในวันนั้น ซึ่งทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะเป็นเหตุเป็นผลมากๆนะครับ การที่เราทำแบบนี้ทุกคนจะสามารถทำให้เรา ย้อนกลับไปดูได้ว่าอะไรนะ คือสิ่งที่ทำให้ตัวเราเนี่ยรู้สึกว่าเรามีความสุข อ่า กับเรื่องไหนกันครับที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันแล้วเรารู้สึกว่ามันก่อให้เกิดความทุกข์สำหรับเรา หลายครั้งพวกเราเนี่ยไม่สามารถจับความรู้สึกของตัวเองได้ว่าทำไมอ่ะทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้ นะครับ แต่ทุกอย่างมันมีที่มา การเขียนพวกนี้ลงไปอะครับ จะทำให้เราสามารถเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นครับทุกคนว่า ในแต่ละอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง ความรู้สึกแบบนี้มันมีที่มาอย่างไรครับ เรื่องไหนที่เราชอบและเรื่องไหนที่เราไม่ชอบ นี่คืออีกหนึ่งประโยชน์นะครับของการที่เราได้มีโอกาสเขียนสิ่งที่มันค้างอยู่ในสมองลงไปในสมุดเนาะในทุกๆวันนะครับ แล้วก็ลองประเมินดูว่าในแต่ละวันเนี่ยเราให้คะแนนความสุขของเราเนี่ยกี่คะแนนกันบ้างนะครับ ซึ่งอย่างที่เทมบอก การเขียนไม่มี วิธีการที่ตายตัวนะครับ บางอย่างอาจจะเขียนเป็น bullet เขียนเป็นบรรยาย วาดรูปนะ คุณฟรีสไตล์ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ วิธีการนี้แหละครับที่จะช่วยให้คุณสามารถเทขยะออกไปจากสมองได้นะครับ แล้วก็เคลียร์สมองเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการทำงานในวันพรุ่งนี้ รวมถึงคุณยังสามารถที่จะทำความเข้าใจกับตัวคุณเองได้มากขึ้นด้วยนะครับ ยิ่งเข้าใจตัวเองมาก ยิ่งรู้ว่าอะไรทำให้ตัวเองมีความสุข ยิ่งรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณชอบ ยิ่งสามารถทำให้วันของคุณเนี่ยมันดีมากขึ้นได้ตามไปด้วยนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ท่านอยากจะเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังแล้วกันเนาะ เป็นเทคนิคที่ชื่อว่า Brain dump นะครับ ก็คือการเขียนมันลงไปในสมุดอ่านะฮะ ก็อย่าลืมนะ จบคลิปนี้นะครับ ลองไปหาสมุดกันมาสักเล่มหนึ่งนะครับ แล้วก็หาเวลาให้กับตัวเองในทุกๆวันนะครับ แล้วเขียนมันลงไป เท่านี้ครับ ทุกคนก็จะสามารถคลายเครียด เอาสิ่งที่มันค้างคาอยู่ในสมองเนี่ยออกไปจากจิตใจของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ฉันทำมาอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนแล้วนะ ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยหายเครียดได้ในแต่ละวันได้ดีมากขึ้นจริงๆด้วยนะครับ ยังไงลองเอาไปทำกันดูทุกคนนะครับ สุดท้ายก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อย่าลืมนะฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ที่เทมจะเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังในทุกๆอาทิตย์นั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เหมือนเดิมทุกคนขอให้ความสุขในการทำงานและความสำเร็จในแบบที่ต้องการเป็นของพวกคุณทุกคนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ